มาเที่ยวงานแห่ดาว
เขาหาบ่เห็น
<laughs> มาเที่ยวงานแห่ดาวท่าแร่ สวยมาก สวยมาก ครับ เป็นอีกงานหนึ่งของ จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ท่าแร่ จะเป็นอำเภอที่ มีคริสต์มากที่สุด
นี่นี่นี่เขาถ่ายรูป บ๊ายบายให้เขาหน่อยสิบ๊ายบาย
ครับไปตรงนี้
โอเคโอเค ไปทางนี้ครับ
ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพให้ใหม่ครับ